ผัสสะอนัตตานะครับผัสสะอนัตตาทุกผัสสะแหละให้อนัตตาไว้นะครับ ผัสสะอนัตตา ผัสสะอนัตตาแล้วมันก็ไม่มีความหมาย ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขานะครับ ผัสสะอนัตตาและปลอดภัยนะครับไม่มีอัตตาในผัสสะ ไม่มีเราไม่มีของเราไม่ตนของเราในผัสสะก็ปลอดภัยเพราะว่า อัตตานี่เองทำให้ทุกผัสสะมันเป็นอวิชชาเป็นตัณหาเป็นมานะเป็นทิฏฐิเป็นเราเป็นเขาเป็นของเราของเขาก็เกิดความประมาท เกิดความเสื่อมโทษทุกข์เพราะไม่รู้จัก ว่าตัวเองเป็นใครนะครับ ตัวเองไม่มีนะครับตัวเองไม่มีตัวเอง ปราศจากตัวตนนะครับฉันก็เลยต้องผัสสะอนัตตาไว้ก่อน ผัสสะอนัตตาและปลอดภัยนะครับไม่เกิดเวทนา ไม่เกิดสัญญาไม่เกิดเจตนาไม่เกิดผัสสะไม่เกิดมนสิการ ในความเป็น คนเป็นสัตว์นะครับเป็นวัตถุเป็นเราเป็นเขา ไม่เกิดการกำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมายินดียินร้ายพอใจพอใจ ผัสสะอนัตตานะครับไม่ต้องปรุงแต่งนะครับไม่ปรุงแต่งสัตว์ นะครับไม่ปรุงแต่งรูป ไม่ปรุงแต่งเสียงไม่ปรุงแต่งกลิ่นไม่ปรุงแต่งรสไม่ปรุงแต่งสัมผัสไม่ปรุงแต่งธรรมารมณ์ ทุกผัสสะนะครับไม่ว่าผัสสะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะให้เกิดสุขเกิดทุกข์ยินดียินร้ายแต่ถ้าผัสสะอนัตตาแล้วมันไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ยินดียินร้ายนะครับไม่มีความพอใจหรือไม่พอใจนะครับไม่เกิดอารมณ์ไม่เกิดความรู้สึก ไม่เกิดความนึกคิดปรุงแต่งไปในทางอกุศล นะครับหรือว่าทางกามทางพยาบาทวิหิงสา ผัสสะอนัตตานะครับมัน บรรเทา ความสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมอง ฉะนั้นผัสสะอนัตตาไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อผัสสะอนัตตาแล้วมันผ่านตลอด นะครับมันผ่านตลอดมัน ไม่ติดตัวไม่ติดตนไม่ติดเราติดเขาไม่ติดกูของกู เพราะผัสสะอนัตตาไม่ว่า ธรรมชาติจะเป็นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรธรรมชาติจะไม่แน่นอนอย่างไร ธรรมชาติจะเกิดดับธรรมชาติจะเป็นทุกข์ แต่ผัสสะอนัตตานั้นก็ผ่านทุกข์ผ่านความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ผัสสะอนัตตานะครับมันไม่ติดสมมุตินะครับไม่ติดสมมุติเพราะว่า สมมุตินี่ยิ่งมีอัตตามันยิ่งเหนียว ยิ่งข้นยิ่งขลุกขลัก ยิ่งยุ่งเหยิงยิ่งเป็นภาระเป็นปัญหายิ่งเป็นกังวลเป็นห่วง ฉะนั้นผัสสะอนัตตาไว้นะจะได้หมดห่วงหมดกังวลหมดวิตก นะครับที่เราวิตกกังวลห่วง เรื่องราวของคนนั้นคนนี้เรื่องการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิต ความรู้งานเงินความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวยต่างๆเนี่ย ผัสสะอนัตตานะครับสามารถที่จะบรรเทาทุกข์กับเรื่องเหล่านี้ได้ นะครับไม่ว่าเรื่องมรรคผลนิพพาน เรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรื่องโลกเรื่องโลกวัชชะเรื่องโลกธรรม เรื่องทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ทุกๆเรื่องนะครับสามารถที่จะใช้ปัญญาที่เรียกว่าอนัตตาผัสสะอนัตตาไว้ก่อน นะครับเป็นการทะลุทะลวง นะปลุกโปร่งทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิด ทุกความจำความจดความอ่านความเขียนทุกความรู้ความเห็นความเข้าใจ เมื่อผัสสะอนัตตาแล้วมัน ตัดนะครับตัดสังโยชน์ได้ นะครับ มันตัดตัวตนได้มันตัดทุกข์ได้นะครับมันตัดกรรมได้ตัดกิเลสตัดวิบากได้ ผัสสะอนัตตานะครับผัสสะอนัตตามันก็จะไม่ไป จับจ้องไปจับจองหรือว่าไปยึดถือยึดติดหรือไปยึดมั่น ในสภาพธรรม ใน สภาพสังขารนะครับในสถานะที่เปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอน ฉันผัสสะอนัตตาไว้จะได้ไม่หลงเราไม่หลงของเราไม่หลงเขาไม่หลงของเขาเขาเรียกไม่หลงสมมุติ ไม่หลงวิมุตตินะครับความเป็น มรรคผลนิพพาน นะครับความเป็นนิโรธความเป็นนิพพานความเป็นสุญญตาคือความว่าง ผัสสะอนัตตานะครับช่วยได้นะครับผัสสะอนัตตา ทุกผัสสะและอนัตตามันก็จะมีสติมีสัมปชัญญะ มีความเพียรมันก็คลาย ความกำหนัดคลายความพอใจไม่พอใจความยินดีร้าย ถูกใจไม่ถูกใจความชอบความชังความเกลียดความกลัว เป็นเรื่องกรรมเรื่องกิเลสเรื่องวิบากผ่านตลอดนะครับผัสสะอนัตตาไว้ก่อน แล้วก็ลุล่วงตลอดแหละลุล่วงตลอดราบรื่นตลอด นะครับเพราะว่า เราจะไปกลัวไปกังวลไปวิตกไปเดือดร้อนไปเล่าร้อนก็ ไม่มีประโยชน์นะครับให้เราฟันธงไปเลยว่าผัสสะอนัตตาที่มันเกิดในใจเกิดในอารมณ์เกิดในความรู้สึกเกิดในความคิดนึกนะครับเกิดในความรู้เห็นความเห็นความเข้าใจที่มาสัมผัสที่มาผัสสะกับใจกับอารมณ์กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสมองในใจผัสสะอนัตตาไว้ก่อนแล้วมันจะคลายออกนะครับมันจะ ดับไปมันจะสลายไปมันจะสิ้นไปหมดไปมันไม่มีตัวตนหรอกไม่ว่า รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์หรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ นะครับสิ่งที่ถูกรู้ก็เป็นเพียงสักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็ทุกสิ่งเมื่อเราไปผัสสะรู้ด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรรู้ด้วยธรรม อะไรก็แล้วแต่ก็ผัสสะทุกผัสสะมันมีสภาพ ธรรมเกิดขึ้นก็อนัตตาไว้ก่อน ผัสสะอนัตตาเป็นการปัดป้องป้องกัน ไม่ให้เกิดอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานไม่ให้กิเลสกิเลสเกิดไม่ให้กำเริบนะครับไม่ให้ใจกำเริบ ไม่ให้กิเลสกำเริบไม่ให้วิบากกำเริบหรือว่าไม่ให้กรรมกำเริบนั่นเองนะครับ ฉะนั้นผัสสะอนัตตาเพราะว่าโลกธรรม มันมีเรื่องราวมากมายนะครับเรื่องโลกเรื่องวิสัยพุทธเจ้าเรื่องธรรมะ เรื่องสังขารเรื่องธาตุเรื่องธรรมเนี่ย ผัสสะอนัตตาไว้ก่อนไม่ว่าภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อผัสสะอนัตตาแล้วมันตัดได้ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกที่มันเป็นส่วนเกิน ความทุกข์ที่มันเกินมา หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มันปรุงแต่งมา ที่มันเป็นความฝันที่เป็นความเพ้อเจ้อเป็นสิ่งเลวไหลไร้สาระหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นทุกข์ ไปยินดียินร้าย นะครับในลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ครับไม่ต้องไปร้อนรนนะครับไม่ต้องไปฟุ้งซ่านไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปเอะอะลังเลสงสัยนะครับ เราก็แค่ผัสสะอนัตตาไปเลย เมื่อสัตว์ผัสสะอนัตตาไปแล้วมันจะการล้างอารมณ์ ล้างอกุศล นะครับเป็นล้างความรู้สึกที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีใจที่ไม่ดีความคิดคำพูดการกระทำพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณที่ไม่ดี ที่มันหลงนะครับเป็นหลงกรรมหลงกิเลสหลงวิบาก เราก็ผัสสะอนัตตาเป็นการตัด นะครับตัดสังโยชน์ ตัดกรรมกิเลสวิบากให้มันขาดให้มันหลุดลุ่ยไปนะครับไม่ก่อตัวก่อตนไม่ก่อสังคมของ กรรมกิเลสวิบากขึ้นมานะครับผัสสะอนัตตา ทุกๆผัสสะอนัตตาไว้ก่อนนะทุกลมหายใจเลยไม่ว่ากายสังขารวจีสังขารจิตสังขารผัสสะอนัตตาไว้ก่อน นะครับไม่ว่าเราทำกรรมฐานทำวิปัสสนา ไม่ว่าเราจะเจอ เรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดเรื่องอย่างไร ผัสสะทั้งนั้นนะครับผัสสะทั้งนั้นก็อนัตตาไปเลย ไม่ต้องไปรำคาญไม่ต้องไปหงุดหงิดไม่ต้องไปฟุ้งซ่าน ไม่ต้องไปเสียสติเสียสมาธิเสียอารมณ์เสียใจไม่ต้องไปเสียความตั้งใจ นะครับทุกอย่างผัสสะอนัตตาไม่ว่าโลกออนไลน์โลกสมมุติ โลกมายาโลกแห่งความเป็นจริง ทุกผัสสะอนัตตาไปเลยเพราะว่าผัสสะมีตลอดแหละ รูปมาเสียงมากลิ่นมารสมาผฏฐัพพะมาธรรมารมมามันมาตลอดมามาไปไปเกิดเกิดดับดับเข้าเข้าออกออกขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ทั้งตัวเราเองและผู้อื่นก็ผัสสะอนัตตาไปเลยตัดนะครับเป็นการตัดกระแสตัดคลื่นสัญญาณสื่อที่มันจะมาสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นเราเป็นของเราและตัวตนของเราผัสสะอนัตตา มันจะได้จบเรื่องจบราวนะครับจะได้ ไม่อารมณ์ค้างได้ไม่เสียอารมณ์ได้ไม่เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจ จะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับ ผัสสะอนัตตานะครับเรื่องโลกเรื่องธรรมเหมือนกันหมดยึดไม่ได้มันไม่เที่ยงหมดเกิดดับหมด นะครับมันเป็นเช่นนั้นหมด เมื่อผัสสะอนัตตาแล้วมันสลาย สลายพฤติกรรมตลอด มันก็เลยเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดาเป็นปกติ มันก็เลยคลี่คลายผ่อนคลาย มันก็ว่างๆไปสว่างสว่างโล่งๆโปร่งๆไป มันไม่มีอะไร มันไม่เป็นอะไร มันไม่ใช่อะไร ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ผัสสะอนัตตาไว้ก่อนปลอดภัยนะไม่ประมาท เพื่อความไม่กำหนัด ไม่ขัดเคือง ไม่ลุ่มหลง ไม่มัวเมา ไม่เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์นะครับ ไม่ยินดีเพลินอยากใคร่นะครับ ไม่กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ที่สำคัญไม่ยึดนะครับ ไม่ยึดไม่อยากไม่ยุ่งนะครับ ผัสสะอนัตตาทุกอย่างมันจะแล้วแล้วไป มันจะอโหสิได้ตลอด มันจะปลงปล่อยวาง มันจะสลัดสละละคาย มันจะหลุดพ้นนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ผัสสะอนัตตา ที่มันจับแย่เป็นกิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร เทวบุตรมาร ให้หวั่นไหว ให้วอกแวกนะครับ มันก็แย่ตลอดแหละมาร ฉะนั้นเราก็เลยผัสสะอนัตตาไว้ทุกผัสสะ ไม่ว่าผัสสะกับความเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าสมมุติว่ามนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก สรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ผัสสะทั้งนั้นแหละผัสสะและอนัตตาไปเลย เป็นการล้างนะครับ ล้าง ล้างผัสสะ ผัสสะจะได้สะอาด ผัสสะจะได้บริสุทธิ์นะครับ ผัสสะจะได้สงบ ผัสสะจะได้ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ผัสสะจะได้แล้วแล้วไปไม่ข้องใจไม่คาใจ ผัสสะอนัตตานะครับ ผัสสะจะได้บริสุทธิ์ ผัสสะจะได้เป็นผัสสะที่เป็นพรหมจรรย์นะครับ เป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา เป็นศรัทธาและความเพียร เป็นวิชาวิมุตติ วิโมกข์สุญญตานิพพาน ผัสสะอนัตตาไว้ก่อนนะครับ จึงจะอยู่ได้นะครับ อยู่เย็น อยู่เป็น อยู่อย่างไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเคร่งเครียด เคร่งครัด อยู่อย่างไม่ต้องหวาดผวาสะดุ้ง อยู่ตรง ไม่ต้องหนักต้องเหนื่อย ไม่ต้องแบก ไม่ต้องหาม ผัสสะอนัตตา ผัสสะอนัตตาดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ผัสสะอนัตตา ผัสสะอนัตตา ทุกเรื่องแก้ปัญหาด้วยผัสสะอนัตตานะครับ ผัสสะอนัตตา